คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า ในค่ำคืนหนึ่งที่กำลังเข้าสู่กลางดึก บ้านหลังอื่นๆนั้นต่างพากันปิดไฟเข้านอนกันหมดแล้ว จากที่ต้องมีแต่ความเงียบงันกลับยังมีบ้านหลังหนึ่งที่ยังคงเปิดไฟสว่างและเปิดเพลงกินเหล้ากันอยู่ที่ข้างบ้านโดยมีคนสามคนนั่งอยู่ตรงนั้น และก็ต่างพูดคุยกันเรื่องต่างๆหลายต่อหลายเรื่องจนมาถึงเรื่องเรื่องหนึ่ง เฮ้ยพวกมึงที่เขาว่าตาคมตายเพราะเล่นของแล้วของย้อนกลับเข้าตัวจริงหรือเปล่าวะ เคนหนึ่งในนั้นได้พูดขึ้น เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดไปเชียวนะ ตากูก็เคยมีคาถาอาคม แกเล่าให้ฟังตอนเด็กๆว่าของพวกนี้มีจริงนะเว้ย ก๊อฟซึ่งเป็นเจ้าของบ้านได้พูดแย้งขึ้น มึงก็เชื่อเรื่องบ้าบอแบบนี้กันด้วยเหรอวะไอ้ก๊อฟ กูว่าแม่งหลอกเด็กชัดๆคาถาอาคมอะไรไร้สาระ เมื่อเคนพูดจบก็ลุกขึ้นแล้วเดินโซเซตาเยิมเพราะฤทธิ์เหล้า เดี๋ยวกูไปเยี่ยวแป๊บนะวะ จากนั้นเคนก็เดินข้ามถนนมาอีกฝั่งซึ่งเป็นป่าและไม่มีบ้านคน เพราะบ้านของก๊อฟเป็นบ้านที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เคนเดินมาถึงจุดที่ตนเองคิดว่าเหมาะที่จะปัสสาวะแล้วจึงปลดซิปกางเกงลง แต่ขณะกำลังรูดซิปกางเกงลงนั้นเท้าของเคนเองก็ไปเหยียบเข้ากับตุ๊กตาดินเผาตัวหนึ่ง ซึ่งมีขนาดเท่ากำปั้นแต่ในมือของตุ๊กตานั้นมีตะปูฝังอยู่โอ๊ยเสียงของคนร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวด เพราะตะปูที่อยู่ในตุ๊กตาตัวนั้นทิ่มเข้าที่รองเท้าแตะของเคน แล้วเสียบทะลุเข้าไปจนถึงฝ่าเท้าแล้วติดคาอยู่อย่างนั้น เลือดเริ่มไหลออกมาเต็มพื้นรองเท้า โอ้ยไอเอกไอ้ก๊อฟช่วยกูด้วย เมื่อได้ยินเสียงเพื่อนร้องตะโกนให้ช่วย ทั้งเอกและก๊อฟจึงรีบวิ่งเข้ามา เป็นอะไรวะเกิดอะไรขึ้น ทั้งสองต่างพยายามถามเคนที่กำลังร้องด้วยความเจ็บปวด กูน่าจะเหยียบตะปูว่ะ เคนพูดพลันยกเท้าขึ้น ด้วยตรงนั้นมันมืดมากทั้งสองจึงพยุงพาเคนกลับมาที่บ้านของก๊อฟ เมื่อทั้งคู่เห็นว่าตะปูนั้นปักเข้าไปที่ฝ่าเท้าของเคนค่อนข้างที่จะลึก เอกจึงบอกให้พาเคนไปหาหมอกันดีกว่าเพราะว่าน่าจะลึกมาก แต่เคนกลับไม่ยอมไป และบอกให้พวกก๊อฟนั้นดึงออกเลยเพราะตอนนี้เจ็บจนจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว โรงพยาบาลก็อยู่ห่างจากหมู่บ้าน ยี่ สิบถึงสามสิบ กิโลได้ จากนั้นทั้งสามจึงตัดสินใจดึงตะปูออกกันเอง โดยก๊อฟนั้นจับที่หุ่นดินเผา ส่วนเอกนั้นจับที่เท้าของเคน ทั้งสามคนให้สัญญาณกัน แล้วกลั้นใจดึงออกสุดแรง ในที่สุดตะปูก็หลุดออกจากเท้าของเคน สักครู่พ่อของก๊อฟก็ได้ลุกขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรกันขึ้น มีอะไรกันเหรอลูก เห็นเอะอะโวยวายกัน ไอ้เคนพ่อไอ้เคน มันโดนตะปูปักที่เท้า เลยช่วยกันดึงออก ไหนๆพ่อดูหน่อยสิ ก๊อฟไปหยิบเอาแอลกอฮอล์กับผ้าพันแผลในกล่องพยาบาลให้พ่อหน่อย ได้ครับพ่อ พูดเสร็จก๊อฟจึงเดินเข้าไปในบ้าน แล้วกลับออกมาพร้อมกับแอลกอฮอล์ล้างแผล และก็ผ้าพันแผล เป็นไงบ้างวะเคน พ่อของก๊อฟถาม โหเจ็บมากเลยครับพ่อ เดี๋ยวต้องลองล้างแผลก่อนนะ เดี๋ยวจะเป็นบาดทะยักเอาได้ ทนเจ็บหน่อยนะ เคนทำสีหน้าเจ็บปวดทรมานมาก แล้วก็พยักหน้าตอบกับพ่อของก๊อฟ ครับพ่อ จากนั้นพ่อของก๊อฟจึงเทแอลกอฮอล์ใส่สำลี แล้วเอามาเช็ดตรงรอยตะปูที่ฝ่าเท้าของเคน โอ้ย เสียงของเคนร้องด้วยความเจ็บปวด แต่พอผ่านไปสักครู่ พ่อของก๊อฟก็เอาผ้ามาพันที่แผลเอาไว้ให้ ความรู้สึกเจ็บปวดก็เริ่มทุเลาลงบ้างแล้ว พรุ่งนี้ไปหาหมอดูอีกทีนะ กลัวจะติดเชื้อ ครับพ่อ งั้นพ่อไปนอนแล้วนะ ขอบคุณครับพ่อ เคนตอบพ่อของก๊อฟเสร็จ พ่อของก๊อฟก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน ด้วยความแค้น เคนหยิบตุ๊กตาดินเผาตัวนั้นขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยแกจะทำอะไรวะไอ้เคน เอกถามขึ้น แม่งใครวะทำขึ้นมา กูเหยียบเอาจนได้ พูดเสร็จด้วยความเจ็บและแขน เคนขว้างตุ๊กตาดินเผาตัวนั้นไปอีกฟากถนน จนไปติดขอบถนนอีกฝั่ง แล้วจากนั้นก็เดินกระเพกเข้าไปยังตุ๊กตาตัวนั้น โดยที่ก๊อฟกับเอกนั่งมองดูอยู่ มึงทำกูเจ็บใช่ไหม เคนพูดพร้อมกับไปหยิบเอาท่อนไม้ขนาดใหญ่ท่อนหนึ่งมา แล้วทุบลงไปที่ตุ๊กตาดินเผาตัวนั้น จนแตกหักเป็นชิ้นๆ จะเยี่ยวกูก็ไม่ได้เยี่ยว งั้นกูเยี่ยวตรงนี้เลยแล้วกัน พูดจบเคนก็รูดซิปกางเกงลง พร้อมกับเยี่ยวรดใส่ซากตุ๊กตาดินเผาตัวนั้น พอเสร็จก็กลับมาที่บ้านของก๊อฟ จากนั้นก็นั่งต่อไปจนถึงเวลาประมาณตีหนึ่ง จนเห็นว่าดึกมากแล้ว ทั้งสามจึงคุยกันว่าแยกย้ายกันไปพักผ่อนก่อน ทั้งเอกและเคนนั้นนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาคันเดียวกัน โดยเอกไปรับเคนมาที่บ้าน เคนเจ็บเท้าจึงไม่ใช่ปัญหาอะไรในการพากลับบ้าน เมื่อเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอกก็เดินไปคล่อมที่มอเตอร์ไซค์แล้วสตาร์ทรถ แล้วเคนก็เดินกระเพกขึ้นไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ ขับรถดีๆนะพวกมึง ก๊อฟบอกกับเอกและเคน เออน่าไม่ต้องห่วงน่า พอพูดจบ เอกก็ค่อยๆบิดรถออกไปจากบ้านของก๊อฟช้าๆ ด้านก๊อฟเองที่กำลังยืนมองอยู่นั้น ยังไม่พ้นถนนหน้าบ้านเลย สายตาก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มสีดำๆ เกาะอยู่ที่ท้ายรถของเอกกับเคน สิ่งที่ก๊อฟคิดในหัวตอนนี้คือ สงสัยจะเมาแล้วตาฝาดแน่ๆ แล้วก็รีบเดินกลับเข้ามาในบ้าน สักพักนั้นก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอน ตามถนนที่ทั้งเอกและเคนขับออกไป แต่ก็พยายามจะไม่คิดอะไร ในคืนนั้นเอง ก๊อฟก็เข้านอนตามปกติ ก๊อฟก็ฝันเห็นเงาร่างใหญ่สีดำ ดวงตาแดงก่ำ ยืนหันมองมาที่ตัวเอง แล้วก็ชี้หน้ามาด้วยตาเขม็ง จนทำให้ก๊อฟสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็ปรากฏว่าเช้าพอดี บวกกับเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ก๊อฟหยิบมือถือขึ้นมาดูว่าเป็นใคร แต่ก็เหลือบไปดูนาฬิกาตอนนั้น ตีห้าแล้ว ก็ปรากฏว่าเป็นเบอร์ของเอก จึงรีบรับสาย ฮัลโหล พอพูดแค่นี้ ปลายสายจึงรีบพูดสวนกลับมาทันที ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมึงตื่นหรือยัง มาบ้านไอ้เคนด่วนเลยนะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เท้ามันบวมมากเลย พอคุยกันได้ความเสร็จแล้ว ก๊อฟจึงรีบไปที่บ้านของเคน มึงมาแล้วเหรอวะ มันน่าจะอาการไม่ดีว่ะ ภายในบ้านนั้น มีพ่อกับแม่ของเคนนั่งอยู่ ซึ่งอายุมากแล้ว ก็ทำอะไรไม่ถูก ประกอบกับเป็นบ้านที่อยู่ในชนบท บ้านแต่ละหลังนั้นอยู่ห่างไกลกันมาก พอก๊อฟเดินเข้าไปดู ก็เห็นเคนที่อยู่ในสภาพร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ไอ้เคนเป็นยังไงบ้างวะ ก๊อฟร้องถามด้วยความเป็นห่วง โอ้ยกูปวดมากเลยวะ อยู่ดีๆก็ปวดเหมือนมีอะไรทิ่มขาอยู่เลย เมื่อเห็นท่าไม่ดี ทั้งก๊อฟและเอกก็รีบจะพาเคนไปที่โรงพยาบาล โดยให้พ่อกับแม่ของเคนนั้นรออยู่ที่บ้าน โดยเอกเป็นคนขับ แล้วเอาเคนมานั่งไว้ตรงกลาง แล้วก๊อฟก็นั่งประกบตรงท้ายอีกที แล้วก็พากันขับรถตัดไปที่ทางลัด ซึ่งเป็นทางที่วิ่งตัดผ่านป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ออกไปตัดสู่ถนนใหญ่ และเป็นทางที่ใกล้ที่สุด แต่ก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านด้วย เพราะละแวกนั้นเป็นป่าแทบจะไม่มีบ้านคนเลย แต่ในขณะที่รถกำลังวิ่งผ่านป่าช้าท้ายหมู่บ้านไปนั้น จู่ๆเอกก็พูดขึ้นว่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้ก๊อฟรถยางแบนหรือเปล่าวะ มึงดูให้กูหน่อย พอเอกพูดแบบนั้นก๊อฟก็ก้มลงไปมองที่ยางรถ ก็ยังเห็นว่าปกติดี เฮ้ยก็ไม่นะ ทำไมเหรอวะ เออรถมันเป็นหนักๆว่ะ ความรู้สึกของเอกที่เป็นคนขับนั้น รู้สึกว่ารถหนักเหมือนมีคนอีกคนขึ้นมาด้วย จนทำให้ต้องบิดคันเร่งจนล้ามือกันเลยทีเดียว พอกำลังจะพ้นแนวป่าช้าอยู่แล้ว อยู่ดีๆก๊อฟก็ได้ยินเสียงดังตึกๆวิ่งมาจากทางด้านหลังตามถนน พอหันกลับไปมองดูกลับไม่มีอะไรเลย เฮ้ยไอเอก มึงได้ยินเสียงอะไรไหมวะ เฮ้ยก็ไม่นะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่เสียงนั้นกลับยังคงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และเหมือนประชิดตัวรถเข้ามาเรื่อยๆด้วย ไอเอกไอเอก มึงขับเร็วๆสิ ก๊อฟได้ร้องบอกเอก กูก็พยายามขับแล้ว รถมันหนักว่ะ พอคุยกันไม่ทันขาดคำ พอเสียงฝีเท้านั้นวิ่งมาถึงที่ท้ายรถ จู่ๆรถก็ดับลงไปเฉยๆ เสียงรถมอเตอร์ไซค์เงียบลง แต่ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเคน โอ้ยพวกมึง เกิดอะไรขึ้นอีกวะเนี่ย เอกรีบตอบกลับเพื่อนไปทันที เฮ้ยอยู่ดีๆรถมันก็ดับว่ะ ทุกอย่างหยุดนิ่งอยู่บนถนนแนวชายป่าช้าตรงนั้น ก๊อฟประคองเคนลงมาจากรถ แล้วมานั่งอยู่ที่ข้างทางอีกฟากของป่าช้า เอกก็กำลังเช็ครถดูอยู่ว่ารถเป็นอะไรกันแน่ แต่จู่ๆนั้นก็มีเสียงฝีเท้าของคนเดินมาจากทางด้านหลังของเอก พ่อหนุ่มมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า พอดีรถมันดับครับ เอกพูดพร้อมหันกลับมาหาต้นเสียง แต่ปรากฏว่าไม่มีใครเลย เฮ้ยไอเอก มึงคุยกับใครวะ เสียงก๊อฟตะโกนถาม ในขณะนั้นเอกก็เริ่มขนลุกซู่ขึ้นมาเฉยๆ แล้วตอบกลับไปแค่ว่า เฮ้ยป่ะป่ะเราไปจากที่นี่กันก่อนดีกว่า พูดแล้วเอกก็พยายามเข็นรถไปให้พ้นแนวป่าช้าตรงนั้น ก๊อฟก็ลุกขึ้นพยุงเคนที่เดินกระเพกไปด้วยขาข้างเดียว แต่ปรากฏว่าเดินออกมาได้ไม่กี่ก้าวนั้น รถก็มีอาการเบรกติดเข็นไม่ไป โฮ้ยพวกมึง รถเบรกติดว่ะ โดยอาการของรถตอนนี้คือล้อไม่ขยับเลย เมื่อไปต่อไม่ได้ ทุกคนจึงนั่งรวมตัวกันอยู่ข้างทาง จากเสียงที่เงียบไปของเคน อยู่ดีๆก็ร้องขึ้น โอ้ยพวกมึงกูเริ่มเจ็บอีกแล้ว พอได้ยินเสียงเคนพูด เอกกับก๊อฟก็หันไปดูที่เคน ปรากฏว่าเลือดนั้นไหลล้นผ้าพันแผลที่พันเอาไว้ออกมาจนหยดลงพื้น ในตอนนี้ทุกคนต่างก็ทำอะไรไม่ถูก มึงไหวไหมวะไอ้เคน ก๊อฟถามด้วยความเป็นห่วง ตอนนี้เคนรู้สึกว่าเท้าของตัวเองนั้นกำลังโดนเหล็กแหลมๆทิ่มเข้าไปจนถึงกระดูก แล้วเหมือนจะถูกดันคาไว้ใต้เท้าจนเจ็บปวดทรมานจนน้ำตาเริ่มไหลออกมาแต่พอเคนหันชำเลืองเพื่อมองเพื่อน สายตากลับไปสะดุดเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งยืนอยู่อีกฝั่งของถนน เป็นฝั่งเดียวกันกับป่าช้า เนื้อตัวมอมแมม เสื้อขาดรุ่งริ่ง สวมกางเกงขายาวสีดำขาดขาด รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ ใบหน้าค่อนข้างซีดจนเห็นได้ชัด ผมเผ้ารุงรังไปหมด พอเคนจ้องมองที่ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นก็ชี้มือมาที่เคน แล้วเดินข้ามฟากตรงปลีเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยพวกมึง ตาลุงนี่จะทำอะไรนะ เคนร้องขึ้นด้วยความตกใจและกลัวมาก แล้วยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมากันหน้าเอาไว้ตามสัญชาตญาณ เฮ้ยไอ้เคนมึงเป็นอะไร ก๊อฟถามพร้อมเขย่าตัวเคนไปด้วย ก็นี่มึงไม่เห็นเหรอ ตาลุงนี่ปลีเข้ามายังกัดจะทำร้ายกูเลยว่ะลุงไหนของมึงวะไอ้เคน ตั้งสติก่อนสิวะไอ้เคน ก๊อฟกับเอกพยายามดึงสติของเคนกลับมา พอเคนมองไปรอบๆอีกครั้ง ก็ไม่มีใครแล้ว แต่จู่ๆเสียงเคนก็ร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวดอีกครั้ง โอ๊ยพวกมึงช่วยกูด้วย เสียงของเคนเริ่มร้องขึ้นอีกครั้ง กูเจ็บมากเลยว่ะ ทำไมมันเจ็บอย่างนี้วะเคนพูดกับเพื่อนพร้อมกับร้องโอดโอยไปด้วย ทั้งเอกและก๊อฟต่างก็รำพึงกันว่าทำไมไม่มีรถผ่านมาสักคันวะ พอจะได้ขอความช่วยเหลือ ไอเอกมึงไปดูรถสิ มันขับได้หรือยัง เออเออแป๊บ พอเอกไปเช็คที่รถแล้วพยายามสตาร์ทก็ไม่ติด จะเข็นยังไงรถก็ไม่ยอมไป ไม่ได้ว่ะ เหมือนเดิมสงสัยแม่งพังไปแล้วว่ะ ดันมาพังได้จังหวะเลยนะมึงไอ้รถเชี่ยนี่ ขณะนั้นทั้งคู่หันมาดูที่เท้าของเคน ก็เห็นว่าเลือดเริ่มไหลออกมาเยอะมาก โอ้ยโอ้ย เสียงของเคนร้องด้วยความเจ็บปวด ร้องละลัวขึ้นมาไม่หยุด จากนั้นเคนจึงพูดขึ้นว่า พวกมึงช่วยกูด้วย มันทำกูแล้ว ใครทำมึงวะมึงเจ็บจนเผลอไปแล้ววะไอ้เคน นี่ไงตาแก่นี่นี่มันกำลังกระทืบเท้ากูอยู่ เคนพูดด้วยน้ำตาไหลเอ่อเต็มหน้าด้วยความทุกข์ทรมานซึ่งในฝั่งของเคนนั้นมีร่างชายคนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าแล้วกำลังเอาเท้าเปล่าที่ไม่ได้สวมรองเท้า กระทืบลงบนเท้าของเคนไม่ยั้งจนเท้าเริ่มบวมเปล่ง แต่ทางก๊อฟกับเอกนั้นกลับไม่เห็นใครเลย ทั้งสองต่างตั้งหน้าตั้งตารอให้มีคนผ่านมาทางนี้เพื่อจะได้ขอความช่วยเหลือ พื้นตรงเท้าของเคนวางอยู่นั้นนองไปด้วยเลือด พอก๊อฟมองไปที่เท้าของเคนก็พบว่าเริ่มช้ำเป็นรอย เอกเอกกูว่าไม่ดีแล้วว่ะมึงดูเท้าของมันสิ เฮ้ยเฮ้ยทำยังไงกันดีวะเนี่ยแบบนี้ไม่ใช่เจ็บธรรมดาแล้ว ทางด้านเคนก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างทุรนทุรายทั้งเอกและก๊อฟตอนนี้ต่างรู้กันดีว่าอาการที่เกิดขึ้นตอนนี้นั้น ไม่ธรรมดาเสียแล้ว เท้าของเคนเริ่มเขียวและช้ำขึ้นมาเฉยๆพวกมึงช่วยกูด้วยมันจะเอากูตายแน่ๆเคนเริ่มทนความเจ็บปวดไม่ไหวแล้ว แต่แล้วนั้นก็มีเสียงรถกำลังผ่านมาทั้งเอกและก๊อฟเริ่มมีความหวังเสียงรถใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนมองเห็นหน้ารถมาแต่ไกล เอกวิ่งออกไปรอที่ถนน รถที่ขับเข้ามานั้นเห็นเป็นรถตุ๊กๆสามล้อเก่าๆสายตาของเอกมองไปเห็นผ้าสีเหลืองของผู้โดยสารที่โดยสารมาด้วยแต่ไกล จนรถเคลื่อนมาใกล้ๆจึงเห็นได้ชัดเลยว่าคนที่โดยสารมาด้วยนั้นเป็นพระมีอายุแล้วรูปหนึ่ง เอกจึงโบกแล้วขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยครับช่วยเพื่อนผมด้วย รถสามล้อคันนั้นเริ่มค่อยๆช้าลงจนหยุดสนิท หลวงตาครับช่วยเพื่อนผมด้วย เอกพูดพร้อมพนมมือขึ้น คนขับสามล้อจึงได้ถามขึ้นว่า ไอ้หนุ่มเกิดอะไรขึ้นวะ พอดีเพื่อนผมอาการไม่ดีครับลุงกำลังจะพาไปหาหมอแต่รถดันเสียก่อน พระรูปนั้นได้เดินลงมาจากรถสามล้อพร้อมกับหยิบย่ามที่นำมาด้วยแล้วค่อยๆเดินลงไปหาเคนที่กำลังนั่งร้องโอดโอยอยู่ เป็นยังไงบ้างละหนุ่มพระรูปนั้นได้ถาม เคนพนมมือขึ้นพร้อมกับพูดขึ้นว่า หลวงตาครับช่วยผมด้วยมันจะเอาผมตาย อืมเอาละทำจิตใจให้เข้มแข็งไว้นะโยมไม่ตายหรอก พระรูปนั้นพูดขึ้นพร้อมกับหยิบเอาขวดน้ำในย่ามขึ้นมา ไหนหนุ่มอาตมาขอดูหน่อย โอ้ยหลวงตามันจะทำผมอีกแล้ว พระรูปนั้นจึงบอกว่า โยมตั้งสติให้ดีไม่มีอะไรหรอกโยมมองเห็นใครล่ะอาตมาก็ไม่เห็นใครนะตอนนี้ เมื่อเคนตั้งสติแล้วมองไปรอบๆกลับไม่เห็นว่ามีใครอยู่เลย ทนเจ็บหน่อยนะหนุ่ม พูดแล้วพระท่านก็เอาขวดน้ำยกขึ้นแล้วสวดอะไรบางอย่างแล้วสักพักก็เทลงไปที่เท้าของเคน จู่ๆพระท่านก็พูดขึ้นมาเฉยๆว่า ไปซะอย่ามาสร้างกรรมสร้างเวรเลย ทุกคนต่างก็งงไปตามๆกันว่าพระท่านพูดอะไร แต่แล้วทั้งสามคนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินถอยห่างออกไป แล้วจู่ๆนั้นก็ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาวขาดรุ่งริ่งกางเกงขายาวสีดำขาดขาดรองเท้าไม่ได้ใส่ชี้มาทางที่เคน พอเอกกับก๊อฟเห็นเท่านั้นรีบโผเข้ากอดแขนกันไว้แน่น พับพับพับผีใช่ไหมครับหลวงตา ทั้งคู่ต่างตกใจจนแทบช็อก นี่ไงพวกมึงที่มันทำกูมึงเชื่อหรือยัง เคนพูดขึ้นพร้อมกับตัวสั่นละลิกด้วยความกลัว ทั้งเอกและก๊อฟนั้นมีแต่ท่าทีว่าจะวิ่งอย่างเดียว โยมตั้งสติให้ดีก่อน พระท่านพูดขึ้นอย่างนั้นทั้งคู่ก็ได้แต่ขยับมาหลบอยู่หลังพระท่าน เสียงลมในตอนนั้นพัดไหวอย่างแรงเสียงดังสู้สู้ต้นไม้ใหญ่ไหวเอ็นเสียดสีกันบรรยากาศน่าชวนขนลุกมาก ผู้ชายคนนั้น ทำท่าทีจะเข้ามาทำร้ายเคนให้ได้พร้อมกับพูดขึ้นว่า มึงลบหลู่กูกูจะเอามึงตาย โยม ขอให้ฟังอาตมานะ อย่าสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลย ผู้ชายคนนั้นจะเข้ามาก็ไม่กล้าเข้ามา อาการเจ็บของเคนตอนนี้ก็เริ่มจะทุเลาลงแล้วไม่เจ็บทรมานเหมือนเมื่อสักครู่แล้ว พอพระท่านสอบถามความเป็นมา ก็ได้ความว่า ผีตนนั้นถูกตาคมสะกดวิญญาณเอาไว้ในหุ่นปลุกเสกเพื่อที่จะนำไว้เป็นบริวารที่เป็นหุ่นปั้นดินเผาตัวนั้น แล้วเคนที่เดินไปเหยียบจนตะปูทิ่มเข้าที่เท้าจนบาดเจ็บนั้น ก็เกิดความแค้นขึ้นจึงทุบหุ่นนั้นแล้วเยี่ยวราดเข้าไปอีกทีจึงทำให้ผีตนนั้นอาฆาตแขนและตามเอาคืน โยม เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรจะได้ไม่เป็นบาปเป็นกรรมต่อกันไปอีก แล้วโยมก็จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี อโหสิกรรมให้เขาเถิด พระท่านกล่าวอย่างนั้น เคนซึ่งอยู่ในอาการกล้ากล้ากลัวกลัวก็หันมาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือด้วยความกลัว สิ่งไหนที่ผมได้ล่วงเกินไปนะครับขออโหสิกรรมให้ผมได้ไหม แล้วผมจะพากันไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ โยม อาตมาขอบิณฑบาตนะ ถือว่าทำบุญเพื่อตัวโยมเองด้วย แล้วผีตนนั้นก็หยุดนิ่ง แล้วหันมาทางพระท่านโดยไม่พูดไม่จาอะไรเลย แล้วผีตนนั้นจึงก้มลงกราบพระท่าน แล้วอยู่ดีๆก็หายไปดื้อๆเป็นที่น่าแปลกใจมากๆที่อาการเจ็บของเคนนั้นกลับเหลือแต่อาการเจ็บแบบปกติโดยไม่มีท่าทีว่าจะเจ็บปวดทรมานเหมือนอย่างที่ผ่านมาเลย แล้วทั้งสามคนจึงหันมาพนมมือแล้วกราบพระรูปนั้น หลวงตาครับพวกผมขอบพระคุณอย่างมากนะครับที่ช่วยเหลือพวกผม ไม่เป็นไรหรอกโยม ต่อไปนี้จะทำอะไรก็จงระวังด้วยเพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันมีอยู่ทุกที่นั่นแหละโยม เมื่อพูดเสร็จคนขับสามล้อก็เดินมาถือเอาย่ามของพระท่านไปไว้ที่รถสามล้อแล้วพระท่านก็เดินไปขึ้นที่รถแล้วก็ขับออกไปจนพ้นสายตาของทั้งสาม เอกรีบเดินไปที่มอเตอร์ไซค์ ปรากฏว่ารถสตาร์ทติดอย่างง่ายดายมาก แล้วล้อที่ไม่ขยับเหมือนเบรกติดนั้นตอนนี้ก็ปกติดีแล้ว ทั้งสามคนจึงขับรถกลับมาที่บ้านของก๊อฟ แล้วก๊อฟเองนั้นก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟังพ่อของก๊อฟจึงพูดขึ้นว่า เอา้า นี่พ่อไม่รู้เลยนะว่าเมื่อคืนนี้ไปทำแบบนี้กันมา พ่อนึกว่าเหยียบตะปูธรรมดา ถ้าพ่อรู้ว่าไปเหยียบเอาซากหุ่นดินเผาเข้าพ่อก็คงจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ จากนั้นพ่อของก๊อฟจึงถามว่าหุ่นดินเผาตัวนั้นอยู่ที่ไหน และก็ให้ทั้งสามคนนั้นไปเก็บเอาซากหุ่นตัวนั้นไปฝังไว้ที่วัด แล้วทั้งสามคนก็พากันมาหาซากหุ่นที่เคนได้ทุบเมื่อคืนแล้วก็พากันเก็บเอาซากของหุ่นนั้นใส่ห่อผ้าสีขาวแล้วเอาไปฝังไว้ในวัดในหมู่บ้าน จากนั้นก็พากันไปที่ตลาดซื้อสังฆทานชุดหนึ่งแล้วเอามาถวายอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผีตนนั้นเพื่อเป็นการขอโทษ ผ่านไปไม่กี่วัน แผลที่เคนเหยียบตะปูเข้าไปนั้นก็เริ่มหายดีอย่างไม่น่าเชื่อ อาการเจ็บก็เริ่มทุเลาลงมาก จนหายเป็นปกติในที่สุด ตั้งแต่เหตุการณ์ในครั้งนั้น ทั้งสามคน เวลาไปที่ไหนก็จะคอยระวังตัว ไม่ให้ไปเผลอลบหลู่สิ่งลี้ลับเข้า จะทำอะไรก็พากันยกมือไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อน เพราะถือว่าได้รับบทเรียนอย่างหนักมากในครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ